เราก็มาผัดใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะจะให้เขาสุกร้อนๆเลยจ้า เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ผัดผักรวมใส่เนื้อหมูนะคะ เป็นวิตามินที่ดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ร้อนๆอุ่นๆนะคะ ก็จะกินดีมากเลยค่ะเดี๋ยวให้เขาอีกสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สนะคะ ให้ผักนิ่มอีกหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะผัดเราใส่เครื่องไปพร้อมกันทีเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะเอาจานมานะคะจะตักใส่จานใหญ่นะคะ ค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะพอประมาณแล้วนะคะ เราก็จะตักนะคะ นี่นะคะ ใส่จานนี้นะคะ นี่ร้อนๆเลยค่ะ ทานร้อนๆเลยนะคะ อากาศเย็นๆทานดีนะคะผัดผักนี่ค่ะ ร้อนๆนี่ค่ะ โอ้โห กินข้าวสวยร้อนๆโอ้ สุดยอดเลยนะคะ นี่นะคะมีเนื้อหมู นี่มีพริกนะคะ เราก็จะผัดไปทีเดียวกันแบบนี้แหละค่ะอร่อยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อร่อยไหมคะก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ค่ะ มาผัดผักนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีนะคะ